อะไรฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKOMIMI รีวิวเมะวันนี้ผมจะมาเล่าอนิเมะ Doctor Stone ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ฉายไปในวันศุกร์ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ความเดิมตอนที่แล้วเซนคูได้สร้างเครื่องสายไหม และให้พันไหมทองไปถึงภูเขา ส่วนโครม ปู่คาเซกิได้สร้างเครื่องกังหันน้ำขึ้นมา เซนคูได้บอกว่ามันถึงยุคสมัยของเครื่องกลแล้ว แต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือทรูวอลเล็ตตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย โอเค เข้าเรื่อง โคฮาคุได้ถามว่าสิ่งนี้มันคืออะไรกัน เซนคูก็ตอบกลับไป นี่คือเครื่องผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำไงล่ะ พอทุกคนเห็นปุ๊บต่างก็อึ้งไปตามๆกัน เซนคูยังพูดเพิ่มอีกว่าถ้าจะขอบคุณแล้วก็ไปบอกโครมกับปู่คาเซกิที่สร้างของสุดยอดแบบนี้ขึ้นมาเถอะ ถึงเครื่องนี้จะดูใช้งานได้ แต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์อยู่ดี ไฟฟ้ามันยังไหลสเปะสปะอยู่เลย เซนคูเลยจำเป็นต้องสร้างกล่องกักเก็บไฟฟ้า แต่ขั้นตอนการทำนั้นมันยุ่งยากมาก กว่าจะถึงการทำโทรศัพท์มีของให้สร้างอีกเยอะแยะ พอทุกคนฟังเสร็จก็ทำหน้าถอดสีกันซะแล้ว เซนคูก็พูดต่อท้ายอีกว่า ถึงเวลาของสปาร์ต้าคราฟขับแล้ว ได้ตื่นเต้นแน่งานนี้พร้อมทำหน้าโจ๊กเกอร์ไปด้วย ตัดมาที่หมู่บ้านกลุ่มเซนคูเริ่มทำกล่องเก็บไฟฟ้า พร้อมอธิบายวิธีทำไปด้วย เราแค่เทกฎกำมะถันลงไปในแผ่นทองแดงสองแผ่นก็พอ พวกเขาก็ทำไปเรื่อยๆ จนครบห้าชุด ในที่สุดก็ได้กล่องเก็บไฟฟ้ามาแล้ว หรือเรียกอีกอย่างว่าแบตเตอรี่ก็ได้ กินโร่เห็นปุ๊บก็ไม่เชื่อว่าสิ่งนี้มันจะเก็บได้จริงๆงั้นเหรอ เลยลองเอามือไปจับ สุดท้ายก็โดนไฟดูดไปตามระเบียบ โคฮาคุก็เชื่อทันทีเลยว่าสิ่งเนี้ยมันเก็บไฟฟ้าได้แน่ๆ พอกินโร่ได้สติเขาก็คิดขึ้นมาว่า ฉันก็ไม่ต้องหมุนไอ้นั่นกับคินโร่แล้วงั้นเหรอ เซนคูก็บอกอ่า ชั่วชีวิตเลยล่ะ ฉันก็บอกแล้วนี่ว่านี่เป็นยุคสมัยเครื่องกล หลังพูดจบกินโร่กับคินโร่ก็ดีใจจนร้องไห้กันเลยทีเดียว ที่จะไม่ต้องทำงานเหนื่อยแบบนั้นอีก พร้อมพูดด้วยว่าเครื่องกลจงเจริญ แต่ถึงทั้งสองคนจะรอดจากการทำงานหมุนๆ ก็ยังมีงานให้ทำอยู่ดี โคฮาคุเห็นโอกาสอันดีงาม เลยให้ทั้งสองคนกลับมาฝึกการต่อสู้เตรียมรับมือในไม่กี่เดือนข้างหน้า ทั้งสามก็เริ่มฝึกกันต่อไป ส่วนแผนกประดิษฐ์ก็ดูเหมือนจะมีงานล้นมือเหมือนกัน ถึงขนาดเซนคูต้องลงมือทำเองเลยทีเดียว โครมและปู่ไคเซกิก็เหมือนจะหมดแรงไปแล้ว เซนคูเลยต้องเลื่อยไม้เพียงคนเดียวเท่านั้น ขณะที่เขากำลังเลื่อยไป เขาก็พูดให้พวกปู่ฟังจะได้มีกำลังใจในการทำงาน กังหันน้ำมันยังมีวิธีใช้อีกอย่าง ที่โคตรสำคัญเลยนะนั่นก็คือการสร้างฟันเฟืองกังหันน้ำจนทำให้พวกแกต้องตกใจขณะที่พูดไปอยู่ๆก็มีเสียงไม้หักดังกรอกฟันเฟืองที่เซนคูทำอยู่นั้นมันพังซะแล้วเขาเลยต้องกลับไปแก้พิมพ์เขียวใหม่ซะหน่อยระหว่างที่ดูอยู่ปู่คาเซกิโครมได้ลุกขึ้นมาดูพิมพ์เขียวด้วยสภาพเหมือนซอมบี้ยังไงอย่างนั้นพอโครมเห็นแบบฟันเฟืองปุ๊บก็ทำหน้ามีความหวังขึ้นมาทันทีแล้วพูดด้วยว่าซี่ฟันเฟืองมีแค่ครึ่งเดียวจะไปหมุนกับด้านบนและด้านล่างการเคลื่อนไหวของมันจะทำขยับไปข้างหน้าและข้างหลังงั้นเหรอแบบนี้มันสุดยอดเลยปู่คาเซกิพูดเพิ่มอีกว่าสิ่งประดิษฐ์พวกนี้ทำให้ตื่นเต้นจนอยู่เฉยไม่ได้เลยนะส่งรายละเอียดมาให้ช่างฝีมือทำนี่ดูเหมือนทั้งสองจะมีแรงฮึดการทำงานแล้วจนในที่สุดก็ได้ฟันเฟืองมาและไปประกอบกับเครื่องเป่าลมจนได้เป่าลมอัตโนมัติมาแล้วชาวบ้านบริเวณนั้นก็ดูเหมือนจะถูกใจกับสิ่งนี้โอ้เย่หลังจากที่เหนื่อยกับการเป่าลมเลเวลต่ำๆมานานแสนนานแต่ก็ได้มีชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าไองานที่ลำบากนี้ที่แลกกับค่าราเมงนั่นน่ะเหรอพลังเครื่องจักรกลจงเจริญพ่อโคฮาคุเห็นโอกาสอันดีคนว่างเยอะเลยหาสมาชิกไปช่วยเก็บเสบียงรับฤดูหนาวตัดมาที่ห้องแลบพ่อโคฮาคุดูจะสนใจขวดโหลในการกักเก็บวัตถุดิบนี้มากที่สามารถเก็บของกินในฤดูหนาวได้อีกหรือเรียกว่าอาหารกระป๋องก็ยังได้ กลับมาที่เซนคูเกณฑ์ได้ถามทีมประดิษฐ์ครั้งนี้จะสร้างอะไรอีกล่ะเซนคูก็ตอบไปพร้อมทำหน้าเบื่อๆไปด้วยหลอดไฟขณะที่ทำเซนคูก็อธิบายไปด้วยพอมันติดไฟความร้อนจะพุ่งถึง สองพัน องศาลวดทองคำเลยละลายนะสิเลยต้องใช้แก้วเล็กๆมาเสริมเท่านั้นแต่เซนคูใส่ไปเท่าไหร่หลอดแก้วข้างนอกก็แตกทุกครั้งไปโครมก็หัวร้อนกับสิ่งประดิษฐ์นี้ซะแล้วเซนคูก็ขำพร้อมพูดด้วยว่าฮึฮึอะไรกันใจสลายแล้วหรือไงปู่คาเซกิก็ตอบพร้อมเผยความในใจไปด้วยว่าเปล่าเลยแต่ร่างกายมันก็ล้านะอุตส่าห์อยู่อย่างเรื่อยเปื่อยในหมู่บ้านนี้มาตั้งหกสิบปีตั้งแต่เจ้ามาถึงข้าก็เหนื่อยมากขึ้นและยังสนุกขึ้นมากกว่าแต่ก่อนด้วยคนในหมู่บ้านเองก็คิดเหมือนข้านั่นแหละพอพูดจบสีหน้าเซนคูก็ยิ้มเหมือนกับว่าดีจังนะที่มาหมู่บ้านแห่งนี้หลังจากจบสนทนาทุกคนก็ช่วยทำงานต่างๆทำหน้าที่ของตัวเองค้นหาเสบียงก็หาไปทั้งปลูกผักล่าสัตว์ทำราเมงและอื่นๆกันอย่างเต็มที่เมื่อเวลาผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆฤดูหนาวก็เริ่มมาเยือนโครมก็สงสัยกับหลอดไฟว่าแสงจากไฟฟ้าตอนที่ทำกันคราวก่อนมันดับในพริบตาเลยนายจะทำยังไงเซนคูเลยตั้งคำถามโครมว่าถ้าจะเผาสิ่งของไปเรื่อยๆต้องทำยังไงโครมก็ตอบกลับไปใช้เครื่องเป่าอากาศส่งไปเรื่อยๆงั้นถ้าไม่ให้มันไหม้ล่ะโครมก็ทำท่าคิดอยู่สักแป๊บและตอบกลับไปทำให้อากาศหายไปเซนคูจึงเริ่มทำหลอดแก้วสูญญากาศพร้อมอธิบายไปด้วยโดยใช้ประหลอดดึงอากาศออกมาไม่ว่าจะร้อนสักแค่ไหนถ้าไม่มีอากาศมันจะไม่ติดไฟเขาก็เปิดไฟให้ทีมสร้างดูเป็นตัวอย่าง เมื่อตกดึกเซนคูให้โคฮาคุไปตามชาวบ้านมาที่ที่หนึ่งที่ไม่ไกลจากหมู่บ้านสักเท่าไหร่ในเวลานั้นก็มีหิมะแรกตกลงมาโครมได้ถามเซนคูให้ยกเลิกก่อนไหมเซนคูตอบกลับไป ไม่ละวันนี้แหละกำลังดีและก็มีเสียงปู่คาเซกิออกมาพร้อมแล้วล่ะเซนคูจึงเริ่มเปิดสวิตช์ทันที แสงสว่างเริ่มแสดงให้ชาวบ้านเห็นทุกคนต่างมีความสุขที่ได้เห็นภาพตรงหน้านั่นก็คือต้นคริสต์มาสที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนพอเกนเห็นมันก็ทำให้เขานึกถึงในสมัยอดีตที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ปู่คาเซกิก็พูดขึ้นมาว่าสองเดือนกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันใช้เวลานานมากเลยนะแต่สำหรับเซนคูถือว่าไม่นานแถมยังตรงกำหนดการเป๊ะอีกด้วยเกนได้ยินปุ๊บก็รู้ทันทีเลยว่าวันนี้มันวันคริสต์มาสงั้นเหรอตัดมาที่เช้าอีกวันตอนนี้ได้เข้าฤดูหนาวอย่างเต็มรูปแบบแล้วโครมได้เห่อของใหม่นั่นก็คือไฟฉายตากบนั่นเองเขาบอกกับทุกคนด้วยสีหน้าตื่นเต้นว่าทีนี้ก็ไปส่วนลึกของถ้ำได้แล้วแค่คบเพลิงมันเข้าไปไม่ถึงไงและยังพูดเยาะเย้ยเซนคูอีกว่า ถึงฉันจะชนะเรื่องวิทยาศาสตร์ไม่ได้แต่เรื่องสำรวจฉันเหนือกว่านายหมื่นล้านเท่าแน่นอนแล้วหันไปถามเซนคูด้วยความตื่นเต้นนายอยากได้อะไรไหมฉันจะไปหาวัตถุดิบในถ้ำเอง เซนคูเลยตอบไปด้วยสีหน้าสังกะตายอ่าวัตถุดิบที่ยังขาดไปไม่มี โครมถึงกับเหวอเลยคิดว่ามีของขาดซะอีกของที่เซนคูมีนั้นส่วนใหญ่ก็ครบหมดแล้วด้วยแต่ถึงเซนคูจะพูดว่าไม่มีแต่เขาก็อยากได้ทองแดงมาเหมือนกันเพราะสิ่งประดิษฐ์ต่อไปต้องใช้เยอะเลยทีเดียวโครมก็รีบไปทันทีอย่างไม่รอช้า เซนคูเลยตะโกนบอกโครมว่ารีบกลับมาล่ะก่อนสิ้นปีสัปดาห์หน้านะเฟ้ย ปู่คาซากิก็สงสัยว่าแล้วงานยักษ์ที่บอกมันคืออะไรเซนคูตอบกลับไปมันคือการ up level หลอดไฟแล้วนะพอปู่คาซากิได้ยินก็ดูจะตื่นเต้นมากสิ่งประดิษฐ์ชิ้นต่อไปหลอดไฟไข่คอมพิวเตอร์หรือเรียกอีกอย่างว่าฟันเฟืองอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง หลังจากจบสนทนาพวกเขาจึงเริ่มทดลองทำหลอดไฟไปเรื่อยๆพร้อมอธิบายไปด้วยว่าเราจะส่งอิเล็กตรอนเข้าไปด้วยอุณหภูมิที่สูงทำให้กระแสไฟเหมือนกันหรือทำให้ power up จะเรียกว่าฟันเฟืองไฟฟ้าก็ได้เป็นหัวใจสำคัญของมือถือไงล่ะ เพื่อที่จะทำให้มันเสร็จสมบูรณ์ไม่มีอากาศข้างในเขาจึงเอาฟอสฟอรัสไว้ข้างในด้วยเพื่อดูดอากาศแต่เมื่อเริ่มทดลองไปหลอดไฟกลับแตกซะงั้นสาเหตุของมันเป็นเพราะว่าลวดทองคำในแก้วมันขยายตัวจึงทำให้หลอดแก้วแตกเซนคูจึงเริ่มหาวิธีใหม่ต่อไปทดลองครั้งแล้วครั้งเล่าจนเช้าอีกวันโครมได้กลับมาพร้อมกับแร่ทองแดงพอดีเซนคูเลยหยิบมาทดลองทำเป็นหลอดทองแดงแต่เมื่อทำไปผลที่ออกมาหลอดไม้ไผ่เอดิสันกลับทนความร้อนไม่ไหวจึงไหม้ไปตกเย็นมาดูเหมือนเซนคูจะเริ่มทำหน้าถอดสีซะแล้วเมื่อไม้ไผ่เอดิสันใช้ไม่ได้ผลโครมก็ขออาสาไปหาวัตถุดิบที่แข็งแกร่งมาให้แต่เซนคูกลับปฏิเสธไปด้วยสาเหตุที่ว่าไม่มีนะสิในยุคนี้มันไม่มีของแบบนั้น ทุกคนถึงกับนิ่งไปสักพักเลยโครมยังไม่หมดหวังในยุคนี้เขาได้ไปหาแร่ที่เก็บมาเพื่อดูว่าอันไหนใช้ได้บ้างตอนนี้สีหน้าเซนคูดูจะหนักใจมากขึ้นต้องตัดใจจากการทำโทรศัพท์ซะแล้วเกนกับซุยกะจังก็อยู่ข้างหลังก็พอจะเข้าใจเซนคูมาบ้างตัดมาที่ทุกคนได้กลับไปทำหน้าที่อื่นๆซุยกะจึงมาหาแร่ที่ใช้แทนกันได้เพราะเธอเล่นอยู่บนภูเขาบ่อยๆจึงเห็นหินมาเยอะในบริเวณนั้นเธออยากทำตัวให้มีประโยชน์กับพวกเซนคูบ้างและซุยกะก็ได้ไปหยิบก้อนหินก้อนหนึ่งขึ้นมา ตัดมาที่ช่วงเช้าตรู่เซนคูตื่นมาที่หน้าทางเข้าเขาคิดขึ้นมาว่าถ้ามือถือจนมุมก็ให้จนมุมไปเราไม่ใช่คนที่ว่างจะมาหดหูได้คิดหาทางเข้าสิระหว่างที่คิดอะไรเพลินๆเกณฑ์ได้มาปลุกพร้อมทำหน้าผีแกล้งให้เซนคูอารมณ์ดีไปด้วยและพูดว่าวันนี้ปีใหม่นะวันแรกของปีไปไหว้พระปีใหม่กับทุกคนสิการเปลี่ยนบรรยากาศคืองานหน้าที่ของฉันนี่ ทุกคนก็เริ่มเดินทางไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันซุยกะได้ตื่นมาพอดีเธอได้วิ่งไปกับทุกคนพร้อมหยิบหินมาด้วยระหว่างที่เดินเกณฑ์ก็ชวนคุยเรื่องอายุไปด้วยเพราะวันนี้วันปีใหม่พอดีเกณฑ์ไม่รู้อายุตัวเองว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ส่วนเซนคูอายุ หกพันสองร้อยหกสิบแปด วัน ในที่สุดพวกเขาก็เดินมาถึงที่หมายแล้วพระอาทิตย์ได้ขึ้นมาพอดีอยู่ๆแสงจากแร่ซุยกะก็เริ่มออกมาเรื่อยๆเซนคูเห็นปุ๊บถึงกับตกใจเลยทันทีรวมไปถึงชาวบ้านด้วยเช่นกันซุยกะได้สงสัยว่าทำไมมันถึงเปล่งแสงออกมาได้เซนคูรีบเดินไปบอกเลยว่านี่เรียกว่าหินซีไรต์พอโดนแสง ยู วี จะส่องแสงเป็นสีน้ำเงินเวลาแสง ยู วี จะมีปฏิกิริยามากสุดคือช่วงพระอาทิตย์ขึ้นทุกคนต่างชอบแสงหินนั้นกันใหญ่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนรวมไปถึงเซนคูด้วยเช่นกันเซนคูก็นึกขึ้นมาทันทีเลยว่าเจ้าเนี่ยแหละถูกนำไปทำลวดในยุคปัจจุบันเลขอะตอมเบอร์เจ็ดสิบสี่ทังสเตนเป็นโลหะแข็งแกร่งที่สุดในโลกตัดกลับมาที่หมู่บ้านเซนคูได้ตั้งทีมสำรวจไปสำรวจถ้ำเพื่อเอาหินซีไรต์แต่ยังขาดอีกคนที่ต้องไปด้วยกลุ่มเซนคูก็มีแต่คนมีหน้าที่แล้วบางคนก็แก่ไปแรงน้อยไปเซนคูจึงเลือกคนที่ไม่อยู่ในตัวเลือกนั้นนั่นก็คือแมกมานั่นเองเพราะเขาต้องการคนที่มีพละกำลังมากที่สุดในการแบกของ และนี่ก็คือเนื้อเรื่อง Doctor Stone ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKOMIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าราโยดาเซตดา